สวัสดีเช้าวันนังวันหยังมื้อนี้วันหยังวันพุธจ้ะพี่น้องจ้าวันพุธ เตรียมของไว้แต่ใส่บาตรเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมของไว้ใส่บาตร กับข้าวกับน้ำเนาะพี่น้องมีข้าวมีหยังมีน้ำหยาดน้ำอันนี้น้ำไม่ให้หลานกินไปโรงเรียน กับแกงค่ะแกง ต้มยำข่าไก่เหมือนเดิมค่ะ กับข้าวสวยร้อนๆเตรียมไว้ให้หลานกินไปโรงเรียน อันนี้ยาก็กินแล้วค่ะกาแฟ ตื่นตะดึกตะดื่นตะเสาตะเซี่ยวคือเก่าพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็ของหลาน สิเตรียมให้เธอไปโรงเรียน นางบ่ทันได้ตื่นอยู่จ้ะ ยาเตรียมของแล้วยาจังสิไปเอิ้นนางลุกขึ้นอาบน้ำวันนี้ใส่ลูกชุดลูกเสือสำรองเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมกระเป๋าเตรียมกระบอกน้ำให้นางเหมือนเดิม กับข้าวกับน้ำของนางกับพร้อมกับข้าวใส่บาตรกับพร้อมเนาะพี่น้องจ้า ตื่นตีสี่คือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง ตื่นตีสี่คือเก่า อีนี่ตื่นตีสี่คือเก่าโอ้ย อันไฟมันอยู่สูงนะพี่น้องมันก็เลยเป็นยังไงดอก ตื่นตีสี่ตาเสาตาเสี้ยว ทำหน้าที่คุณย่าคุณยายเหมือนเดิมค่ะ พี่น้อง ไปเอาหลานอาบน้ำก่อน เพราะว่ามีรถรับส่งเนาะให้เพิ่นไปกับรถรับส่งรถโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะเฮาจังบ่ได้ยุ่งได้ยากยามฝนตกแดดออกเนาะ โอ้ย เท่านี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋า